โอ้โหแม่งบ้านโคตรสูงเลยเฮีย
หนูนี่กลมขมับกับพี่เลยค่ะ เหนื่อยใจ
น้องอย่าเพิ่งเหนื่อยใจกับพี่ก่อนดิ
ถ้าพี่สร้างบ้านเท่านี้ เท่าที่สร้างบ้านเท่านี้ หนูก็รู้สึกว่าคนหน้าคน500คนตกลงไปน่าจะตกหน้าทั้งเมือง โอ้โห ตั้งเป้าหมายโดเนท สำหรับพี่นะคะ บ้านพี่เท่มากเลยค่ะ แต่สำหรับหนูไม่ใช่ค่ะ
ครับใครอยากสนับสนุนให้ผมซื้อ Lamborghini เอกิ Lamborghini Aventador ก็ <laughs> donate มาได้นะครับนะ100 ล้าน
5 คันหรือเปล่า
ใช่ครับ
ยังไม่ขึ้นสักตีด
อย่าไปขึ้นสักติด
ถ้าพี่สร้างบ้าน 81 ชั้นขึ้นมานี่หนูเหนื่อยใจมากเลยนะคะ
<laughs>
ขอถามหน่อยมันต้องเป็นมหาเศรษฐีขนาดไหนโดเนทล้านกว่า
ครับ <laughs>
เป็นบุญตามากๆที่เห็นคนสร้างบ้านสูงขนาดนี้ ว้าวพาม้าขึ้นอีกบ้านต่างหาก ดีแล้วค่ะ ที่พี่ปลุกฉันหน่อยมีแค่ชั้นหนึ่งก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
พี่ไม่เห็นต้องทำ